โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นครอบครัวของคุณเอกนัยนะคะ
ครับเอกนัยครับ
อ่า อันนี้ขอสอบถามหน่อยว่า อ่า เห็น อ่า โปรโมชั่นตัวนี้จากไหนเอ่ย
จากในเพจครับ
จากในเพจเนาะอันนี้คุณเอกนัยปิ่นดำเอ่อปิ่นทำนักนะคะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เซลล์จิ๊บเนาะชื่อเล่นเอ่อชื่อเล่นชื่อจิ๊บแล้วก็ชื่อจริงชื่อชนันทรม่วงน้อย
ครับผม ครับ
วันนี้คุณลูกค้าตัดสินใจนานไหมว่าอ่าจะออกรถกับจิ๊บ
ไม่นานครับ
ไม่นานเนาะและเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับง่ายดี
ไม่ยุ่งยากเนาะแล้วก็คือจัดให้ตามตามใจลูกค้าเนาะ
ครับ ตามสเปคครับ
ออกไป อืมก็คือเร็วเรื่องเร็วไหม
เร็วครับ ประมาณเซ็นสัญญาวันอาทิตย์วันจันทร์ผ่านครับ
อ๋อ อืม อันนี้ก็รวดเร็วเนาะแล้วก็
ครับผม
วันนี้เป็นวันพิเศษ
ครับ
อ่าลูกค้าอยากได้เร็วก็เนาะจัดให้
ครับผม ใช่ครับ
อืมโอเค งั้น อ่ามีอะไรอ่าแนะนำให้จิ๊บต้องปรับปรุงบ้างไหมเอ่ย
ไม่มีครับบริการดีครับ
อ่า
อืม
ขอบคุณมาก
ให้ความช่วยเหลือดีครับ
อ๋อได้โอเคงั้นขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ